สวัสดีค่ะ รับชมเห็ดฟางคอนโดนะคะ เช้านี้มีดอกที่พอจะเก็บได้นะคะ ดอกใหญ่ หนึ่งดอก แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้เป็นยังไงเอ่ย จะโตอีกไหม แล้วก็เชื้อเห็ดจากการที่เราตัดขาเห็ดนะคะ มาโรยเขาก็กำลังจะสลาย กำลังจะกลายเป็นเชื้อเห็ดอีกรอบนะคะ เป็นการขยายเชื้อเห็ดไปในตัวนะคะ เริ่มสลายเริ่มเป็นเชื้อราเห็ดฟางค่ะ นี่ก็รอยที่เก็บเห็ดไปแล้วนะคะ กำลังสลาย ย่อย ส่วนบริเวณชั้น2นะคะ ชั้นบนสุดของเห็ดฟางคอนโด ก็จะมี1ดอกค่ะ เห็ด1ดอกนะคะ อยู่ข้างในแล้วก็จะออกมาให้เราเก็บเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราทำไว้ทานเอง ทำไว้ทานเองแล้วก็จะไม่ได้สนใจว่าเขาจะขึ้นทีละเยอะ หรือว่าไม่ได้เร่งไม่ได้รีบให้เขาขึ้นนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เรื่อยๆ มาเก็บวันละ 2-3 ดอก หรือบางครั้งอาจจะเป็น10ดอกนะคะ เวลาพร้อม เหมาะที่จะเพาะไว้ทานเองในครัวเรือนนะคะ ไว้ทำกับข้าวด้านข้างก็กำลังสลายแล้วก็กำลังจะจับก้อนนะคะ รอยเก็บ อันนี้เก็บไปเยอะแล้วนะคะ เห็ดฟางคอนโดตอนนี้ก็จะเก็บอันนี้ก่อนนะคะ เก็บดอกนี้ก่อนหนึ่งดอก แล้วก็ดอกนี้ อุ้ย <laughs> แอบเหนียวนิดนึง อุ้ย อุ้ย เราเห็นแล้วอีกหนึ่งดอกนะคะ เขาซ่อนอยู่ น้องซ่อนอยู่ โอ้ แอบเหนียว แอบเหนียว ติดหนึบ เห็นแล้วค่ะ อีกหนึ่งดอก ที่น้องเขาซ่อนอยู่นะคะ โอ้ นี่ไง ก็ได้เพิ่ม เดี๋ยวพอตัดขาเสร็จก็จะมาโรยไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้เขาเป็นเชื้อเห็ด ตอนเช้านี่เก็บไปก่อน 3 ดอกนะคะ เก็บไป 3 แล้วก็ ตอนเย็นก็จะมาเก็บอีก 3 นะคะ คือดอกนี้ 1 แล้วก็ด้านบน 1 แล้วก็ด้านข้างอีก 1 ค่ะ 3 ดอกตอนเย็นจะมาเก็บ ก็จะได้ วันนี้ก็จะได้ 6 ดอกก็ทำน้ำพริกได้พอดีค่ะ เป็นน้ำพริกเห็ดฟางนะคะ กินกับผัก ก็จะมีผักในสวนนะคะ ที่กำลังปลูก ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ